หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลูกเป็ดห้าตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกและมีลูกเป็ดกลับมาสี่ตัว สี่ ลูกเป็ดสี่ตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกและมีลูกเป็ดกลับมาสามตัว สาม ลูกเป็ดสามตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกและมีลูกเป็ดกลับมาสองตัว สอง ลูกเป็ดสองตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกและมีลูกเป็ดกลับมาหนึ่งตัว หนึ่ง ลูกเป็ดหนึ่งตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกและมีลูกเป็ดกลับมาห้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้มาพบกับคุณครูชนนะคะ คุณครูชนมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆค่ะวันนี้จะพาเด็กๆมาเรียนรู้นะคะทบทวนเลขหนึ่งถึงเลขสามค่ะ ค่ะเด็กๆพร้อมเรียนรู้หรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ เลขหนึ่งค่ะ เก่งมากค่ะเลขหนึ่งมีหน้าตาแบบนี้นะคะเด็กๆค่ะ ต่อมาเลขสองค่ะ เลขสองมีหน้าตาแบบนี้นะคะเด็กๆต่อมาค่ะ เลขสามค่ะเลขสามมีหน้าตาแบบนี้นะคะเด็กๆคุณครูชนจะพานับพร้อมกับตัวเลขเลยนะคะ เลขหนึ่งค่ะ ยกมือขึ้นมานะคะชูมือขึ้นมาหนึ่งค่ะเก่งมากค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมานะคะ เลขสองค่ะ นับพร้อมกันค่ะ เลขหนึ่ง สอง เก่งมากค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาเลขสามค่ะ ค่ะ มานับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ วันนี้คุณครูชนนะคะ ก็พาเด็กๆทบทวนเลขหนึ่งถึงเลขสามนะคะ เด็กๆมันทบทวนด้วยนะคะ จะได้เป็นคนเก่งค่ะ คุณครูชนก็ฝากเด็กๆมันดูคลิปวิดีโอที่คุณครูชนได้ส่งไปให้ในแต่ละวันด้วยนะคะ จะได้เป็นคนเก่งนะคะ มาโรงเรียนก็จะเป็นเด็กที่เก่งค่ะ คุณครูชนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ